บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมอัปเดตกันเลยค่ะ
อัปเดตความคืบหน้าล่าสุดในการจ่ายเงินหรือว่าเพิ่มเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ สามพัน บาท ซึ่งปัจจุบันนี้นะคะสามารถดำเนินการได้หรือไม่ใครที่รอคอยติดตามเรื่องนี้ อัปเดตข้อมูลข่าวสารไปพร้อมๆกันเลยค่ะ หากคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ผู้สูงอายุท่านใดนะคะ ที่รอคอยติดตามการจ่ายเงินสวัสดิการทั่วหน้า สามพัน บาทในกลุ่มผู้สูงอายุอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป โดยไม่ต้องพิสูจน์ความจนนะคะ ในปีแรกนะคะจะสามารถปรับเพิ่มได้เป็นจำนวนเงินเท่าไหร่ สามพัน บาทเลยหรือไม่ติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะ หากคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่เข้ามาร่วมรับชมแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง อัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศนะคะสำหรับใครที่รอคอยติดตามนะคะ ในการเพิ่มวงเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ สามพัน บาท ใครที่ติดตามในเพจบำนาญแห่งชาติแล้วก็ภาคประชาชน ที่มีการส่งหนังสือร่ารายชื่อนะคะ เพื่อที่จะทำให้กฎหมายฉบับนี้การจ่ายเงินแบบสวัสดิการทั่วหน้าให้กับพี่น้องประชาชนในกลุ่มผู้สูงอายุคนไทยทุกคนอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป โดยไม่ต้องพิสูจน์ความจนค่ะ ซึ่งวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปติดตามข้อมูลข่าวสารเรื่องนี้นะคะ ถึงแม้ว่าการจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุยังคงเป็นแบบขั้นบันไดนะคะ หกร้อย ถึง หนึ่งพัน บาท แต่หลายคนก็อยากจะให้ทางรัฐบาลปรับเพิ่มเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะคะ ให้เป็นแบบสิทธิสวัสดิการทั่วหน้าหรือว่าบำนาญทั่วหน้า สามพัน บาททุกคนนั่นเองค่ะ โดยกรรมาธิการนะคะคุณผู้ชมได้ใช้กฎหมายเก่ามาแก้ไขใหม่ว่าด้วยหลักการวิธีการของการจ่ายเงินให้กับผู้สูงอายุ ซึ่งกฎหมายเดิมนะคะ เขียนไว้ว่าจะต้องจ่ายตามความเหมาะสม แล้วก็เห็นสมควรนะคะ แต่กฎหมายใหม่นะคะคุณผู้ชม คือให้จ่ายไม่น้อยกว่าเส้นผ่าความจนที่ทางสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติกำหนด ซึ่งปัจจุบันน่าจะอยู่ที่ประมาณ สองพันเก้าร้อย หรือว่าเกือบๆ สามพัน บาทนั่นเองค่ะและได้มีความเห็นพ้องต้องการนะคะ ให้มติคณะกรรมาธิการค่ะ เซ็นลงนามในกฎหมายฉบับนี้เพื่อแก้ไขแล้วก็กำลังจะยื่นสู่สภาในนามของคณะกรรมาธิการสวัสดิการสังคม และน่าจะเป็นกฎหมายฉบับแรกนะคะ ของสภาชุดที่ ยี่สิบหก ที่มีสสทุกพรรคการเมืองเซ็นร่วมลงในนามของกรรมาธิการค่ะคุณผู้ชม ส่วนเรื่องที่สองก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจด้วยเช่นกันนะคะคุณผู้ชม ในเรื่องของการใช้เงินได้มีการศึกษาเพิ่มในเรื่องของการใช้เงินเพราะว่าการทำเงินบำนาญประชาชนต้องใช้เงินงบประมาณจำนวนไม่น้อยเลย ซึ่งปัจจุบันมีผู้สูงอายุอยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ดจุดแปด ล้านคน แต่ถ้าหากมีการเทียบนะคะ ระหว่างบำนาญในส่วนอื่นไม่ว่าจะเป็นข้าราชการนะคะ ที่มีการกินเงินงบประมาณไปกว่า สามแสน ล้าน เปรียบเทียบกับบำนาญประชาชนยังถือว่าเหลื่อมล้ำกันอยู่มากเลยค่ะ แต่เรื่องนี้ก็ต้องมาตามนะคะว่าการปรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแบบถ้วนหน้าเป็น สามพัน บาทนั้น ไม่ได้มุ่งเน้นที่จะลดบำนาญของข้าราชการแต่อย่างใด แต่ชี้ให้เห็นว่าบำนาญของภาคประชาชนจะต้องใช้งบประมาณมากน้อยกับคนเกือบ สิบสอง ล้านคน จึงจำเป็นต้องขึ้นทีเดียวแบบก้าวกระโดดด้วยด้วยการเพิ่มเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ สามพัน บาททีเดียว แต่อาจจะขึ้นเป็นขั้นจากปีแรกนะคะ หกร้อย เป็น หนึ่งพันสองร้อย บาทได้หรือไม่นั้น ก็แล้วแต่ว่าอาจจะเพิ่มเป็น สองพัน หรือว่า สามพัน ในปีถัดไป โดยในส่วนของอ่าทุกหน่วยงานทุกภาคส่วนของภาคประชาชน โดยจะมีด้านอาจารย์เศรษฐศาสตร์ นักกฎหมาย นักวิชาการนะคะ เพื่อช่วยกันพิจารณาเป็นรายฉบับขึ้นมา หากมีการปรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุประชาชน จะมีการดำเนินการแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม แล้วก็สามารถดำเนินการปรับขึ้นได้อย่างไรแบบไหน คุณผู้ชมก็ต้องรอติดตามกันอย่างต่อเนื่องค่ะ นี่คือความคืบหน้าล่าสุดนะคะ ที่นำมาฝากเลย ซึ่งแน่นอนค่ะว่าในส่วนของปีแรกจะมีการปรับจาก หกร้อย เป็น หนึ่งพันสองร้อย บาท ต้องใช้งบประมาณอยู่ที่ ห้าหมื่น ถึง หกหมื่น ล้านบาทเลย จึงคิดว่าถ้าหากเราแก้ระเบียบการใช้งบกลางที่ฉุกเฉินนะคะ หรือว่าซ้ำซ้อนจากทางกระทรวงทบวงกรมต่างๆ เราสามารถมีเงินเข้าทางรัฐอยู่ที่ สี่หมื่น ล้านบาทค่ะ ซึ่งหมายความว่าเราจะมีการปรับเพิ่มจาก หกร้อย เป็น หนึ่งพันสองร้อย บาทได้แน่นอน ซึ่งเรื่องนี้ก็ต้องตามนะคะ คุณผู้ชมว่ามีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนอย่างไรสำหรับความคืบหน้าล่าสุดนำมาฝากคุณผู้ชม คุณผู้ชมติดตามข้อมูลข่าวสารจากเพจกำนันแห่งชาติได้เพิ่มเติมก็ได้นะคะ นี่คือข้อมูลข่าวสารที่นำมาฝาก หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ